ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยพวกช่อง LampT กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ก็อยู่กันใน map Theme Park Tycoon 2นั่นเองใช่ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับอัปเดตอันใหม่ที่มันเข้ามานะทุกคน อาจจะเข้ามานานแล้วแหละ แต่เราเพิ่งทำคลิป เพราะเรามัวไปปั่นคลิปล่าสุดอยู่นะที่ลงไปก็คือคลิป Restaurant Tycoon 2นั่นเอง มาซึ่งเราจะมาดูอัปเดตใหม่อย่างแรกที่เป็นที่หวือหวาฮือฮาอย่างมากเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เจอแล้วก็คือ bobsled coaster นะทุกคน ก็คือจะเป็นรถไฟที่มันจะแบบเหมือนแบบเป็นรางเลื่อนอะไรเงี้ยเห็นไหมเห็นที่ล้อไหม นี่ที่ล้อมันจะเป็นรางเลื่อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองสร้างให้ดูก่อนแล้วกันนะ คือที่จริงเราก็กะจะเอาไว้สร้างในคลิป 48 ชั่วโมงของเราแหละ แต่ว่าเราเล่นจบแล้วไง นี่คือ spoil มากเลยเนี่ยเพราะเราอยู่ในโลก 24 ชั่วโมงแล้วเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะทำเป็นรางเล่นๆให้ดูแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าโหมดนี้ใช้งานยังไงก็ ไปดูได้นะที่ในคลิปที่เราเคยสอนสร้างไว้แล้วเนาะเดี๋ยวเราทำรางขึ้นไปก่อน พอดีว่ารางอันเนี้ยบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากเพราะมันมีลูกเล่นเยอะนะเดี๋ยวเราลองทำอย่างนี้นะ แล้วจะปรับเป็นรางธรรมดา แล้วก็ reset มันนะ แล้วเห็นตรงดาวตรงนี้ไหมทุกคนถ้ากดไปที่ดาวใช่ไหมตัวนี้เราสามารถปรับความกว้างของรางได้ เดี๋ยวลองปรับนะประเทศ101เห็นไหมรางก็จะเปลี่ยนรูปแบบอะ รางเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบนี้เลยทุกคน ซึ่งเราสามารถปรับได้เยอะมากเนี่ย ลอง101ดิ อันนี้คือ101คือจะกว้างแค่นี้แต่ว่ามันจะเปลี่ยนรูปแบบรางนะแต่ถ้าเหลือ100เดียวมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบเดิมงั้นก็เดี๋ยวเราลอง สักประมาณสัก200แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเลี้ยวแล้วกันเลี้ยวไปข้างล่างซึ่งเราสามารถปรับเอียงก็ได้ทุกคนเอียงอย่างเงี้ย แต่เอียงเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวรถหลุดเราจะลองหมุนลงไปข้างล่างแล้วกันนะ สมมติว่าเราอยากได้กลับเป็นรางธรรมดาแล้วก็มาติ๊กกลับเหมือนเดิมแล้วก็ปรับเป็น101เนาะ100 มันที่ 1.00 ไม่ใช่100โอ้อันนี้มันแคบไป ยังไม่ได้ว่ะ มันจะต้องค่อยๆปรับมั้งว่าปรับค่อยๆปรับให้มันเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆถ้าปรับจากใหญ่ไปเล็กเลยมันน่าจะเพี้ยนง่ายไปหรือว่าประมาณนี้ก่อน อ๋อมันต้องปรับอย่างนี้ อ๋อเราเข้าใจละ มันต้องเข้ากริดก่อนหรือเปล่าคือเมื่อกี้ที่เราขับที่เราเล่นกันมามันไม่ได้อยู่ในกริดไง มันก็เลยอาจจะแบบกลับเข้าไม่ได้อ่ะอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้เข้ากริดด้วยแหละ ไปเดี๋ยวเราลองนั่งกันดีกว่าเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราจะมาลองนั่งกันดีกว่าหรือเรารอตอนเช้าไหม แล้วเรารอตอนเช้าแล้วกันไป มาเช้าแล้วเราก็ มาขึ้น test กันดีกว่ามา ไปเรามา test ดูด้านหน้าก่อน ทีนี้ดูคือมันมากันทั้งลำเลยนะทุกคนคือมันติดมาด้วยกันเลยอ่ะ มันไม่ได้แยกคัน น่าจะปรับให้แยกคันไม่ได้มั้งเนี่ยยังไม่รู้นะยังไม่ได้ลอง นะเราลองไปลงกัน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะไหลไปเรื่อยๆเนี่ยไหลหมุนไปตามรางกันทุกคน แล้วก็ลง ธรรมดาเลย จากนั้นมันก็รางมันบีบแล้วเข้าได้ใช่ไหมทุกคนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งไอ้เครื่องเล่นนี้ก็ถามว่าวิธีการจะปลดล็อก น่าจะต้องเลเวล83อ่ะทุกคน มันปลดล็อกตอนเลเวล82มันก็83แล้วประมาณเลเวลนั้นแหละ ใช่ไหม มันต้องปลดล็อกใช้โดยใช้เลเวลเนาะ ซึ่งก็เนี่ย รถไฟนี้มันก็ไม่มีอะไรมากคือเราสามารถปรับรางได้นะ ซึ่งถามว่าเราจะใช้ในเมืองหิมะของเราไหมก็อาจจะนะถ้าอนาคตจะขยายเมืองหิมะเพิ่มก็ อาจจะมีแล้วกันนะเครื่องเล่นนี้เพราะเราก็อยากจะให้มันมีเหมือนกัน น่าสนใจมากเครื่องเล่นนี้บอกเลย ไปแล้วตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย